แป๊บนึงเออแนะนำตัวพี่หน่อย
สวัสดีครับผมฟ้าวิเศษ รักชาติครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมมาสามอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
เอฟ เอ Group ครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเราบ้างครับที่นั่น
ปล้ำกับพี่โยธินแล้วก็นักมวยในค่าย
ก็คือช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับ สิบเก้าครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยหกสิบหกครับ
น้ำหนักไปปล่อยมาประมาณกี่กิโลครับ
น้ำหนักปล่อยๆอ่ะห้าสิบห้าห้าสิบหกครับ
เราเป็นมวยสไตล์อะไรครับ
ก็มวยเข่านะครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอมเหศวร
ครับ
เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
อันนี้ไฟต์แรกเลย ได้ศึกษาเกมมาต่อยเขามาปะ
ก็ศึกษามาครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรพอจำได้ไหม
ก็มวยเข่ามวยครบเครื่อง
อ่าแล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เรื่อยๆครับดูบนเวที
ค่อยไปตามสไตล์เนาะไฟต์ล่าสุดนี้เราต่อยไว้ที่
ที่ตะวันนาครับ
ตะวันนาวันนั้นเจอใครไว้
ไม้สักครับ
เป็นไง
ก็ชนะคะแนน
ชนะมาวันนั้นเวทเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบสี่ครับ
แล้ววันนี้
วันนี้ก็ร้อยสิบสี่
อืมเรื่องน้ำหนักมีปัญหาไหม
ไม่มีอะไรครับ
อืมแล้วเมื่อกี้สอบแล้วเป็นไงบ้าง ได้สอบยัง
สอบมาพอดีพิกัดนะครับ
ออกมาพอดีเลย ไม่มีปัญหาเนาะ
ครับ
ไฟต์นี้เราคุมมาประมาณกี่กิโลครับ
สามโลครับ
เราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ประมาณหกสิบไฟครับ
อืมเราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
มุกดาหารครับผม
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ฝาก เอฟ ซี ชาวมุกดาหารและ เอฟ ซี ทั่วประเทศครับ ช่วยติดตามครับวันนี้
เต็มที่แน่นอนครับ ผมขอบคุณน้องชาย เดี๋ยวรอเขาแป๊บนึงนะ
นักชกจากมุกดาหารนะครับอ่า น้ำหนักก็มาพอดีนะครับ ถามแล้วบอกว่ามาพอดี